แจกซาลาเปาห้าร้อยลูกคนเยอะมาก เมื่อกี้ต่อแถวคิวยาวมาก ตอนนี้นึ่งไม่ทันหมดไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้เหลืออีกชุดหนึ่งนะคะ มานี่วันนี้มาสองซึ้งเลย นี่อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ถั่วดำนะคะ จริงๆเราเอามาหลายไส้เลย ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูแดงครีมถั่วดำก็คือเอามาหมดเลย จริงๆวันนี้เป็นวัดที่อ้อยเคยขายเริ่มต้นขายมาเลยนะคะ แล้วก็พอเราได้มีโอกาสนะคะ ไปสร้างอาชีพให้คนอื่น แล้วก็เลยแบบอ่ะอยากมาออกโรงทานที่นี่ดูนะคะ นึ่งไม่ทันนะเด็กหมดแล้วชุดสุดท้าย <laughs> ห้าร้อยลูกแป๊บเดียวจริงๆ แถวยาวมาก คนวัดวังก็คือเคยกินไง ตอนนี้ไม่มีใครขายไง ใครอยากขายทักมาได้นะ คนวัดวังใครอยากขายทักมาได้นะ คนของจินดานี่คือตอนนี้ไม่ได้กินซาลาเปาอรพรรณกันแล้วนะ ตอนนี้เป็นเทศกาลช่วงกฐินเนาะ กินเจอะไรอย่างเงี้ย ใครนะคะที่อยากได้ซาลาเปานะไปออกโรงทานนะคะ สามารถติดต่ออรพรรณเข้ามาได้เลย สั่งไปทำบุญได้เลยนะคะ มีหลายเซตหลายราคาให้เลือก อย่าลืมนะ ติดต่อมาที่อรพรรณติ่มซำซาลาเปาค่ะ